ห่อกินซื่อๆนี่ละ เห็นกล้วยมันสุก มันกินบ่เบิดน่ะนะ ห่อก็ห่อบ่งามดอกพี่น้องก็ซ่าหน่อยหน่อยๆเข้มๆแซ่บๆนี่ล่ะ <laughs> เนาะ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหลาย กล้วยก็หน่วยน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้อง เครือบ่ใหญ่ดอก เพราะว่ากล้วยก็มันขึ้นโค่นเบิดล่ะบ่ทันได้ไปย้าย เอาน้ำตาลใส่แหน่จักหน่อย คลุกคลุกคลุกเข้ากัน แล้วก็เอามาห่อแล้วจังเอาไป กล้วยก็หน่วยน้อยๆยังดอกพี่น้อง กล้วยก็หน่วยน้อยๆยังดอกแต่ว่า มันก็สุกคักแล้วแล้วมันล่ะ มันฉ่ำแล้วนั่น บ้านเฮาเฮือนเฮาบ่ได้ยากเนาะ บ่ต้องไปซื้อเขาเจ้า มีอยู่ก็เฮ็ดเอาเนาะเพื่อนๆต้มเนาะค่ะเนาะ บ่โดนดอกก็สิได้กินนี่เนาะเขาว่าเฮ็ดจังไดเฮ็ดน้อยๆเข้มๆอะนะประมาณนั้นล่ะ นี่ค่ะกล้วยก็ได้บ่ได้หลายเด้นี่ซ้ำนี่ล่ะ สิบมัดพอ เฮ็ดหลายกะมัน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 บ่แสบนะ <laughs> เฮ็ดเอาน้อยๆนี่ เนาะ เพื่อนๆเฮ็ดน้อยๆแสบๆนี่ล่ะ บ่ต้องเฮ็ดหลายดอกเฮ็ดหลายกินบ่เบิดค่ะพี่น้อง เฮ็ดเนาะเพื่อนๆเนาะ พี่น้องมาเด้อต้มสุกแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อ มื้อนี้ว่า บ่ห่อหลายดอกค่ะห่อจัก นี่ล่ะ เจ้าจัก สิบกว่าห่อนี่ล่ะ มาจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ข่อยสิมาห่อข้าวต้มค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ข่อยสิมาห่อข้าวต้มค่ะได้ได้กล้วยหน่อยอันสองค่ะ บ่ห่อหลายดอกค่ะห่อจัก นี่ล่ะ เจ้าจัก สิบกว่าห่อนี่ล่ะ บ้านเฮาเฮือนเฮาบ่ได้ยากเนาะ บ่ต้องไปซื้อเขาเจ้า มีอยู่ก็เฮ็ดเอาเนาะเพื่อนๆ เอาน้ำตาลใส่แหน่จักหน่อย คลุกคลุกคลุกเข้ากัน แล้วก็เอามาห่อแล้วจังเอาไปห่อใหญ่หลายก็กินนานเบิดมันสิบ่แซ่บมันสิเค็มค่ะ ยังผู้ไทยก็ต้มเฮ็ดข้าวต้มซะก่อนนี่มี เอาพี่น้องมาเด้อต้มสุกแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อ มื้อนี้ว่าบ่ห่อหลายดอกค่ะห่อจัก นี่ละ เจ้าจัก สิบกว่าห่อนี่ละ สิบมัดพอ เฮ็ดหลายกะมัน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 บ่แสบนะ <laughs> เฮ็ดเอาน้อยๆนี่ต้มเนาะค่ะเนาะ บ่โดนดอกก็สิได้กินนี่เนาะห่อใหญ่หลายก็กินนานเบิดมันสิบ่แสบมันสิเทิมค่ะ แม่ผู้ไทยก็ต้มเฮ็ดข้าวต้มซะก่อนนี่มี เอานะ ข้อยก็เลยเอามาห่อข้าวต้มก่อนนะสันดอกว่าพี่น้องมาเด้อต้มสุกแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อ มื้อนี้ดีค่ะ มันกินบ่เบิดนะมันก็เลยว่าอื้อมันสุกคักแล้วนะ ไหนนอคันอยากถิ่มก็เสียดายมันเนาะก็เลย ห่อข้าวต้มกินกันหน่อยๆ หน่อยๆเข้มๆแซ่บๆนี่ล่ะ <laughs> เนาะ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหลาย กล้วยก็หน่วยน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้อง เครือบ่ใหญ่ดอก เพราะว่ากล้วยก็มันขึ้นโค่นเบิดล่ะบ่ทันได้ไปย้ายต้มเนาะค่ะเนาะ บ่โดนดอกก็สิได้กินนี่เนาะ นี่ล่ะค่ะนี่ <laughs> ห่อน้อยๆเองดอกบ่ต้องเอาหลายจักห่อใหญ่หลายก็กินนานเบิดมันสิบ่แซ่บมันสิเทิมค่ะ แม่ผู้ไทยก็ต้มเฮ็ดข้าวต้มซะก่อนนี่มี เอาหน่อยๆ หน่อยๆเข้มๆแซ่บๆนี่ล่ะ <laughs> เนาะ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหลายพี่น้องมาเด้อต้มสุกแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อ มื้อนี้ กล้วยก็หน่วยน้อยๆยังดอกพี่น้อง กล้วยก็หน่วยน้อยๆยังดอกแต่ว่า มันก็สุกคักแล้วแล้วมันล่ะ มันฉ่ำแล้วนั่น กล้วยก็หน่วยน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้องเครือบ่ใหญ่ดอก เพราะว่ากล้วยก็มันขึ้นโค่นเบิดล่ะบ่ทันได้ไปย้าย มันกินบ่เบิดน่ะนะ ห่อก็ห่อบ่งามดอกพี่น้องก็ซ่า เอาน้ำตาลใส่แหน่จักหน่อย คลุกคลุกคลุกเข้ากัน แล้วก็เอามาห่อแล้วจังเอาไปข้าวเหนียวล่ะค่ะ ข้าวก็บ่แม่นข้าวกำข้าวดำดอกข้าวขาวเฮานี่ละ ใส่เกลือแหน่จักหน่อยใส่น้ำตาลแหน่ ว่าแต่มันหวานมันสุกก็แซ่บโลดเนาะ <laughs> เนาะเพื่อนเพื่อน อยากเฮ็ดกินอยู่อ่าสันดอก มาได้จ้าเพื่อนเพื่อน มากินข้าวต้มค่ะแม่ผู้ไทยกำลังสีห่อข้าวต้มนะคะมื้อนี้ มาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะนี่จ้าเดี๋ยวก็ต้มสุกจ้านะ ข่อยก็เลยเอามาห่อข้าวต้มก่อนนะสันดอกว่าพี่น้องมาเด้อต้มสุกแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อ มื้อนี้ว่าแต่มันหวานมันสุกก็แซ่บโลดเนาะ เนาะเพื่อนเพื่อน อยากเฮ็ดกินอยู่ไอ เฮ็ดหลายมันกินนานเบิดมันสิบ่แซ่บนะพี่น้อง ก็เลยห่อเอาห่อนี่น้อยหนึ่งดอกนี่ เพื่อนเพื่อนเนาะ ว่างแน่จักหน่อยค่ะ ก็เลยได้โอกาสถือโอกาสมาห่อข้าวต้มซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขาว่าเฮ็ดจังไดเฮ็ดน้อยๆเข้มๆมานะประมาณนั้นล่ะ นี่ค่ะกล้วยก็ได้บ่ได้หลายเด้นี่ซ้ำนี่ละ สิบมัดพอ เฮ็ดหลายกะมัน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 บ่แสบนะ <laughs> เฮ็ดเอาน้อยๆนี่สิบมัดพอ เฮ็ดหลายกะมัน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 บ่แสบนะ <laughs> เฮ็ดเอาน้อยๆนี่ มาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะนี่จ้าเดี๋ยวก็ต้มสุกจ้า ห่อใหญ่หลายก็กินนานเบิดมันสิบ่แซ่บมันสิเค็มค่ะ ยังผู้ไทยก็ต้มเฮ็ดข้าวต้มซะก่อนนี่มี เอาพี่น้องมาเด้อต้มสุกแล้วแล้วมากินน้ำกันเด้อ มื้อนี้ขยายออกใหม่บ่ทันได้ปลูกใหม่พร้อม อืม ห่อเอาห่อนี่น้อยนี่ละ ข้าวเหนียวล่ะค่ะ ข้าวก็บ่แม่นข้าวกำข้าวดำดอกข้าวขาวเฮานี่ละ ใส่เกลือแหน่จักหน่อยใส่น้ำตาลแหน่ ห่อกินซื่อๆนี่ละ เห็นกล้วยมันสุก ข้าวเหนียวล่ะค่ะ ข้าวก็บ่แม่นข้าวกำข้าวดำดอกข้าวขาวเฮานี่ละ ใส่เกลือแหน่จักหน่อยใส่น้ำตาลแหน่ว่างแหน่จักหน่อยค่ะ ก็เลยได้โอกาสถือโอกาสมาห่อข้าวต้มซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเนาะค่ะเนาะ บ่โดนดอกก็สิได้กินนี่เนาะพี่น้องมาดอกเนาะ บ่ได้แซ่บย้อนย้อนห่อดอก มาจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ข่อยสิมาห่อข้าวต้มค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ข่อยสิมาห่อข้าวต้มค่ะได้ได้กล้วยหน่อยอันสองหวีต้มเนาะค่ะเนาะ บ่โดนดอกก็สิได้กินนี่เนาะหน่อย หน่อยๆเข้มๆแซ่บๆนี่ล่ะ <laughs> เนาะ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่แล้วก็บ่ต้องเฮ็ดหลาย กล้วยก็หน่วยน้อยๆยังดอกพี่น้อง กล้วยก็หน่วยน้อยๆนึงดอกแต่ว่า มันก็สุกคักแล้วแล้วมันล่ะ มันฉ่ำแล้วนะ